And up in the sky we can go night oh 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 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งไทยแลนด์ Thailand Fanclub ช่องที่จะมาพูดถึงวงการบันเทิงไทยสำหรับคนที่ติ่งไทยแลนด์แล้วก็ชอบไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเพลงใหม่ซิงเกิลที่ สาม ของวง ATLAS นะครับ โดยก่อนหน้านี้ทาง Official ของวง ATLAS ก็ได้ประกาศว่าจะมีเพลงที่ สาม ปล่อยออกมา แล้วก็ได้ปล่อยตัวอักษรย่อของเพลงนี้ให้ชาว ALIZ ได้ทายกันว่าชื่อเพลงว่าอะไร โดยมีตัว M เป็นอักษรตัวหน้าสุด และมีตัว Y เป็นอักษรตัวหลังสุดของชื่อเพลง โดยมีชาว ALIZ ได้ทายชื่อเพลงกันเยอะแยะมากมาย ทั้งอาจจะเป็น My Melody หรือเปล่า My Money My Memory และหลังจากนั้นทาง Official ของวง ATLAS ก็ได้ประกาศชื่อเพลงอย่างเป็นทางการพร้อมเฉลยเลยว่า ชื่อเพลงชื่อว่า Mister Lonely และเพลงนี้ก็มีชื่อเป็นภาษาไทยด้วย ชื่อเพลงว่าคุยแก้เหงา เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องแผนการโปรโมทเพลงนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงจะได้ไปติดตามกันถูกเนาะ วันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า จะปล่อยเป็นรูปเดี่ยวในเพลงนี้ของ member ออกมาทีละคนทีละคน ในตอนนี้ก็ได้ปล่อยรูปมาสองคนแล้วก็คือรูปแท็แล้วก็รูปเออร์วิน วันที่ สิบ จะปล่อยเป็นภาพรวม จะปล่อย เอ็ม วี Teaser ในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ตอน หกโมงเย็น ส่วน เอ็ม วี เต็มจะปล่อยมาในวันที่ สิบสอง เวลา หกโมงเย็น ยังไงชาว ALIZ ก็รอติดตามแล้วก็รอปั่นวิวได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ